สวัสดีทุกท่านครับผมมาพบกับเกษตรศิลปินนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาสำรวจ รังไข่มดแดงนะครับ รังไข่มดแดงในพื้นที่สวนป่าเฌองดอยนะครับ ในพื้นที่สวนป่าเฌองดอยผมจะไม่ใช้สารเคมีนะครับผม จะจะเป็นเกษตร อินทรีย์นะครับ อินทรีย์ ที่สำคัญคือ ปล่อยให้ มดแดงนะครับ ปล่อยให้มดแดงมีการ แพร่พันธุ์เจริญเติบโตนะครับ ขยาย เพื่อ เป็นแหล่งอาหารและก็ เป็นแหล่งรายได้ในอนาคตนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างบ้านน้อยในสวนป่านะครับผม ต้นไม้ ข้างบ้านนี่แหละครับ นี่แหละครับ เห็นอยู่ด้านบนนะครับสองรังนะครับผมสองรังด้วยกัน เดี๋ยวซูมออกไปนะครับ ครับ ตัวนี้อยู่ข้างบ้านนะครับผม นี่ต้นสักนะครับที่ปลูกตั้งแต่เริ่มทำสวนนะครับ เริ่มทำสวน สูตรเขต ตรงนี้นะครับผมนี่ก็เป็น แนวรั้วนะครับ แนวรั้ว ทางเข้าจะอยู่ด้านนู้นนะครับผมอันนี้ บ่อส้วมนะครับเพิ่งขุดไปนะครับเดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านไปสำรวจกันนะครับ รังไข่มดแดง ในอนาคตก็จะ เลี้ยง ขายไปพร้อมกับ ผักหวานป่านะครับ เดี๋ยวเดินสำรวจกันครับ เดี๋ยวพาทุกท่านแวะดู ต้นผักหวานป่านะครับผม นี่ครับ กลุ่มนี้นะครับผมปลูกในโซน แทรกระหว่างต้นลำไยนะครับ เมื่อก่อนต้นลำไยยังมีอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งครับ โดนพายุโค่นไปละ นี่ต้นประมาณนี้นะครับผม ผักหวานป่า ปีนี้ไม่เห็นมดแดงบนต้นลำไยครับไม่มีนะครับ ลำไยออกดอก ดีนะครับปีนี้ เดี๋ยวไปสำรวจกันต่อเลยครับ รังไข่มดแดงเมื่อวาน ท่านแม่นะครับก็มาสอยไปบ้างแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับ สอยจากบนต้นสะเดานะครับผม เมื่อวาน อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับบัง ครับตรงนู้นครับนะ อยู่บนปลายยอดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโซน ผักหวานป่าทางนั้นเลยนะครับผมนี่ครับ เห็นอยู่ ด้านหน้านะครับ หวานป่านี่ครับ แตกยอด ปลูกไว้ได้หลายปีนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ใบใหญ่นะครับผมใบใหญ่ หวานป่าครับใบใหญ่ มีทั้งใบใหญ่ใบเล็กนะครับ นะครับ ตรงบนนั้นก็จะเห็นอีกรังหนึ่งนะครับผม นะครับ นี่เป็นโซนด้านหน้าสวนนะครับผมทางเข้ามาตรงนั้นนะครับ เข้ามาบ้านน้อยนะครับ ขึ้นมา ด้านบน พื้นที่บ้านน้อยนี่ปลูก อยู่บน จุดที่สูงที่สุดนะครับ นี่เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะครับผมเขียวเสวย ของไส้ไก่ครับตรงนี้ของไส้ไก่ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งรังนะครับผมรังใหญ่ครับ นี่ครับผม ด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็น รังใหม่อยู่นะครับผม วิธีการดูก็สังเกตจากใบไม้นะครับถ้าใบไม้เริ่มแห้งนั่นก็แสดงว่า สอยได้แล้วนะครับผมสอยได้แล้ว นี่ใบไม้กำลัง เขียวๆอยู่นะครับ มดแดงกำลังสร้างรังนะครับผม ปล่อยไว้ก่อนครับ นี่ก็เป็นลำไยอีกต้นที่ว่าออกดอกเยอะนะครับปีนี้คน จะเป็นปีเว้นปีนะครับ ลำไย ครับ ติดเม็ดแล้วนะครับ มาตรงนี้ก็ พาแวะดู ต้นหม่อนกันเลยนะครับ ต้นหม่อน นี่ครับ ออกลูกเต็มต้นเลยนะครับผม มีอยู่สองต้นด้วยกันครับ พันธุ์น่าจะเป็นพันธุ์เชียงใหม่กับกำแพงแสนนะครับผม นี่ใบใหญ่ ใบใหญ่กับใบเล็กนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ต้นไหนเป็นเชียงใหม่หรือกำแพงแสนดู เอามาชิมกันเลยครับเดี๋ยว กินสดๆจากต้นได้เลยนะครับผม ยอดครับอร่อยมาก หม่อนครับ นี่ไม้ป่าดั้งเดิมนะครับผม กอไผ่นู้นเป็นไม้ป่าปลูกนะครับ โซนไผ่เป็นโซนหนึ่งไร่สร้างรายได้นะครับ เดี๋ยวในอนาคตก็ จะมาจัดการ กองฟาง ท่านพ่อได้ สั่งมาไว้ให้นะครับ ไปดูต้นนี้กันนะครับ ตะแบกนะครับผม น่าจะเป็นต้นติงนะครับ ติงลังนะครับ บนยอดนะครับเนี่ยปลายนิ้วนะครับผม นั่นอีกหนึ่งลังนะครับ รังมดแดง จะมีประมาณนี้นะครับผม ในสวน นี่เป็นระบบท่อที่รื้อออกนะครับ ผมเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบ สูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ลงคลองไส้ไก่แทนครับ ใช้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ท่อ ครับก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ